ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 2 มกราคม 2568 นะครับผมอยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับ วันนี้ นะครับผมก็เรื่องเล่ามีเหตุการณ์นะครับ ตั้งแต่วันที่1นะครับผมนะฮะวันที่1ที่วัน ขึ้นปีใหม่นู่นนะครับผม นะฮะ ก็ อุบัติเหตุนะฮะรถไฟชนคนนะฮะที่ทางพาด โคกนาคองนะฮะโนนสูง นะฮะวันพุธ ที่1นะครับมกราคม 2568 รับแจ้งนะครับ รถไฟชนคนนะฮะเป็นหญิงหนึ่งรายอายุ 60 ปีบริเวณสะพานข้าม นะทางพาดรถไฟนะครับบ้านโคกนาคองตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะฮะ ก่อนหน้านี้มีญาติประกาศตามหาหญิงชราป่วยเป็น อัลไซเมอร์นะหายออกจากบ้านนะซึ่ง ต้องพิสูจน์ตัวตนอีกครั้งนะครับว่าเป็น เดียวกันกับ คนที่หายตัวไปหรือเปล่านะครับผม รายละเอียด ยังไงก็ ทาง เจ้าหน้าที่นะครับผมพิสูจน์หลักฐานก็จะได้ดำเนิน การต่อไป นะครับผม นะฮะภาพข่าวโดยรัตนพลวังพิงพัฒน์ นะอุดรสว่างเมธา ธรรมสถานนั่นเองนะครับผม ครับเราเข้าไปดูเรื่องเล่าข่าวบ้านผือพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ เจอกันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับผมสวัสดิ์เกิดพิมายวันนี้ เหตุการณ์นะครับ เมื่อวันที่1นะครับผม นะวันที่1มกราคมนะ2568นั่นเองนะครับผม นะที่เกิดมาในช่วงต้นรายการนะครับอุบัติเหตุรถไฟชนคนที่ทางพาดโคกนาคองนะโนนสูงนะครับในวันที่1มกราคม 2568นะวันขึ้นปีใหม่พอดีเลยนะครับผม นะฮะ เราไปดูภาพเหตุการณ์กันแล้วกันนะครับผมนะฮะภาพเหตุการณ์ ในครั้งนี้ นะครับนะภาพเหตุการณ์ เราไปดูภาพ แรกกันเนาะนะครับสักครู่ก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม นะฮะ ดูภาพแรกกันนะครับผม นะเหตุเกิด ที่เกิดขึ้นนะครับผม นะฮะที่ทางพาดโคกนาคองนะฮะ นี่ที่ทางพาดโคกนาคอง นะครับ มาดูภาพนี้ก็แล้วกันนะครับเอาภาพแรกก่อน นะครับผม นี่ฮะภาพนี้นะครับ ก็ ทาง มูลนิธินะฮะอุดรสว่างเมธาธรรมสถานก็ มาถึงที่เกิดเหตุพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน นะครับผมนะฮะมาที่เกิดเหตุนะครับที่ อุบัติเหตุที่รถไฟชนคนที่ทางพาดโคกนาคองโนนสูงนะครับในวันพุธที่1มกราคม 2568นะรับแจ้ง รถไฟชนคนนะฮะเป็นหญิง1รายอายุ60ปีบริเวณสะพานข้ามทางพาดรถไฟนั่นเองนะครับ นี่ทางพาด นี่ทางข้ามรถไฟนี่นะครับผมนะฮะ ก็เจ้าหน้าที่ก็ตรวจ พิสูจน์นะครับ ชันสูตรพลิกศพนะครับผม แล้วก็พิสูจน์ ชันสูตรพลิกศพเรียบร้อยก็มอบให้มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถานก็ไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลนะครับนี่ครับผม นี่ดูภาพเหตุการณ์นี้นะครับ นี่ ก็มี ผู้เป็นอาจจะเป็นสามีนะครับผมที่มาดูนะครับว่าหญิงท่านนี้เป็นภรรยา ลุงคนนี้หรือเปล่านะครับเขามาดูนะครับดูก็ไม่เห็นแน่ชัดนะครับก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจ DNA ดูนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับผมเพื่อจะไม่ได้ผิดนะครับ นี่ นะครับผมดูภาพต่อไปยังไงก็อ่านรายละเอียดข้างล่างกันแล้วกันครับผมรายละเอียดก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจกันแล้วกันนะครับผมความคืบหน้าข่าวคืบหน้าจะรายงานมาเพื่อให้ทราบนะครับ นี่ครับ เกิดนี้นะครับผม นี่เจ้าหน้าที่ทำนะครับ นี่ นะครับผม ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมนะฮะ ขึ้นปีใหม่ด้วยนะครับผมก็คอยเป็นโรคอัลไซเมอร์เขาว่าอย่างนั้นแกคงจะเดินข้ามทางรถไฟหรือว่ายังไงอาจจะไม่ได้เป็น คนที่แจ้งหายก็ได้นะครับผมขออย่า ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับผมคงจะไม่ใช่หรอกครับว่าหญิงอายุ60ปีนะครับผมเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็ญาติประกาศหานะครับขออย่าให้เป็นอะไรนะครับ ขออย่าให้เป็นอะไร นะ เอากำลังใจช่วยนะครับผมนะฮะ ภาพเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นนะครับผมนะฮะ นี่ นะครับภาพก็ นะครับมูลนิธิก็ นำร่างผู้เสียชีวิตนะครับ ไปที่โรงพยาบาลนะเก็บไว้เพื่อ พิสูจน์ต่อไปนะครับผมว่ายายคนนี้เป็น ที่เขาประกาศหา ว่าหาย ว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะครับ นะฮะ นี่นะครับผม นะครับ ก็ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็เอาภาพมาประกอบให้ดูนะครับผมพอสังเขปนะครับก็หลายๆภาพนะครับต้องขอขอบคุณคุณรัตนพลนะครับภาพและข่าวรัตนพลวังพิพัฒน์นะอุดรสว่างเมธาธรรมสถานจังหวัดอุดรธานีนะครับผม นะฮะ ก็ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็หมดเวลาลงนะครับผมครับสวัสดีครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม นะครับผม ก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเนาะแหมก็คงจะฉลองปีใหม่กันแต่ยายคนนี้คงจะไม่ใช่ คนที่ประกาศตามหาแล้วครับขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับผมนะฮะขอให้ยายอายุ60ปี อาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับผมอาจจะปลอดภัยนะครับยังไงก็ ปาฏิหาริย์มีจริงขออย่าให้เป็นยายอายุ60ปีเลยนะครับผม นะฮะที่ประกาศหายว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์นั่นเองนะครับ ก็ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวในรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับยังไงก็ ขอฝากไว้ด้วยครับ ECHOLINK อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี Echo to Five Mike Delta 1457750 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยสวัสดิ์เครือพิมายทาง Facebook แล้วก็ TikTok วราพรพาเที่ยวใน YouTube นะครับบ้านผือทีวีนิวแล้วก็เว็บไซต์ www.banphuetvnew.com นะครับผมเขียนที่ Google ก็เป็นภาษาไทยบ้านผือทีวีนิวนะครับสนใจลงสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ นะ 0612301227 ติดต่อคุณสวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองแล้วก็ส่งข่าวสารข้อมูลมาได้เบอร์โทรศัพท์ ID Line ก็เบอร์นี้นะครับ 0612301227 นั่นเองนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ ห้องเสื้อวราพรตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า 30 ปีห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู